สวัสดีครับ พบกับผมคณินทร์พระเครื่องนะครับ คลิปนี้เรามาดูครับ นี่ครับ เพิ่งไปรับมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ จะเป็นอะไรเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแกะกล่องแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นไหว้ครู 66 ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะฮะ รุ่นหัวใจเจ็ดตำนานครับ เป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 เนื้อนวะแก่ทองสอดไส้ เนื้อชนวนมวลสารฝังตะกรุดเงินนะครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับ ดูจากกล่องแล้ว น่าจะสวยน่าดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าเรามาเจอกัน เดี๋ยวผมจะแกะซีลนะฮะ นี่ยังซีลเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะแกะซีลแล้วก็เรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้เลขสวยหรือเปล่านะฮะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าจากผู้สร้างนะครับ สำหรับคลิปนี้คณินทร์พระเครื่องขอขอบคุณและสวัสดีครับ